สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถสวยทรงหรูน่าใช้ 1 คันนะครับ มาชม Toyota Camry นะครับ สุดหรู VIP ปี 2003 นะครับ เครื่อง 2004 ออโต้ตัว Q นะครับ ท็อปสุดเลย ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่ตลิ่งชันกรุงเทพนะครับ แถวตลิ่งชันกรุงเทพนะครับ สวยนะครับ สีโดยประมาณเหมาะสมกับราคาแน่นอนนะครับ สภาพสีเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ใช้งานได้ปกตินะครับ ระบบไฟระบบแอร์ใช้งานได้ครับ 89,000 บาทนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถโดยรวมพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ ขอรูปได้นะครับ โทรเจรจาสอบถามไลน์มาได้เลยครับ รถอยู่ตลิ่งชันกรุงเทพนะครับ นี่เลยครับนำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ จะมีม่านหลังไฟฟ้า แล้วก็จะมีเบาะคู่หน้านี่ปรับไฟฟ้าซ้ายขวานะครับ ระบบแอร์ออโต้นะครับ มีแถว 2 ด้วยครับ เย็นทั่วถึงสะดวกสบายกว้างขวางนะครับ เครื่อง 2004 นะครับ ใครชอบถูกใจนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ เอกสารครบนะครับ สภาพโดยรวมแจ่มครับ 89,000 บาทนะครับ 89,000 บาทนะครับ สวยๆนะครับนำมาฝากให้กับสมาชิกนะครับ เผื่อมีใครกำลังหารถใช้งานนะครับ ราคานี้ชอบ VIP ก็จัดไปครับ มาดูทดลองขับด้วยตาของท่าน จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ สวยๆเลยครับ ราคาสภาพนี่ครับเบาะคู่หน้าซ้ายขวานะครับ ปรับไฟฟ้าครับ ขึ้นสูงลงต่ำเดินหน้าถอยหลังนะครับ เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกที่ชอบนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าท่านชอบและเข้าใจรถมือสองหรือเปล่านะครับ โดยรวมเราคัดและเช็คเรียบร้อยนะครับ รถยังไม่เคยติดแก๊สนะครับ เอกสารครบพร้อมโอน มาดูได้ครับ มาลองขับได้เลยครับ สวยๆครับ ราคา 89,000 บาทนะครับ ลองพิจารณาตัดสินใจดูนะครับสำหรับรถมือสองก็มีมาให้เลือกชมนะครับ เบื้องต้นก็จะคัดและเช็คมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ใครถูกใจก็มาดูได้นะครับ กับสภาพและราคาก็แบบนี้ครับ ถือว่าน่าสนใจครับ 89,000 บาทนะครับ Toyota Camry ปี 2003 นะครับ 2.4 Q ท็อปสุดนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับ แถวศาลอาญาตลิ่งชันกรุงเทพครับ